เรื่องของหนูน้อยคนหนึ่งอายุ 4 ขวบคุณผู้ชมครับ แล้วน้องเป็นเด็กออทิสติก
ค่ะ
ปรากฏว่าน้องโดนสุนัขจรจัดขย่ำทั้งหมด 4 ตัวนะฮะ สภาพที่เห็นเนี่ยขอตัดภาพไปที่ภาพน้องตอนเจอน้องตอนที่โดนหมากัดหน่อยฮะ อันนี้คือตอนโรงพยาบาลนี่ฮะ คุณผู้ชมฮะปรากฏแผลเต็มตัวเลยนะฮะ แล้วหมา 4 ตัวรุมกัดน้องเนี่ยฮะ
ค่ะ
เละทั้งตัวเลย มีแผลเดี๋ยวมีมุมสูงด้วยนะฮะที่หัวที่แขนที่ขาโดนทั้งตัวฮะคือหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยมันก็เลยมีคำถามว่าแล้วใครรับผิดชอบ ถ้าหมาจรจัดขย่ำเด็ก4 ขวบ แต่ที่น่าตกใจคือเด็กเองเนี่ยเขาอยู่กับพี่เลี้ยง
ค่ะ
แล้วมาเจอก็คือตอนดึก ว่าน้องหายตัวไปกับพี่เลี้ยง
ค่ะ
คือพี่เลี้ยงตกใจเพราะน้องหายตัว แล้วหลังจากนั้นคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะสภาพน้องเละอย่างนี้ทั้งตัว จนกระทั่งคราวนี้ตัดภาพไปที่โรงพยาบาลสักนิดหนึ่งเพราะน้องจะต้องถูกเอาส่งโรงพยาบาลแล้วอาการโคม่านะฮะมันก็เลยมีคำถามว่า ใครจะรับผิดชอบ ล่าสุดทีมข่าวของเราลงไปที่จุดเกิดเหตุนะครับตำบลบางเกลือจังหวัดฉะเชิงเทราขอไปดูสภาพที่เกิดเหตุสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะเป็นบ้านไม้ติดกับคลองชลประทาน ทีมข่าวไปสำรวจเพราะว่านี่ฮะ คำถามคือเด็กอยู่ๆออกไปให้หมาจรจัดกัดได้ยังไง คุณผู้ชมดูตรงหน้าต่าง ทีมข่าวของเราไปวัดตรงขอบหน้าต่างเพราะว่าทางด้านของเพลงนภัสใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่อันนี้เหลือเชื่อนะ
อืม
เขากำลังสงสัยว่าเด็กออทิสติกเนี่ยจะอยู่ไม่นิ่งเป็นไปได้ไหมพี่เลี้ยงเผลอปีนหน้าต่างออกมา
อืม ค่ะ
แล้วปรากฏว่าวันนี้ตอนที่วัดขอบหน้าต่างเนี่ยมันสามารถที่จะให้เด็กหลุดออกมาได้จริงๆ
ได้ ค่ะ
แล้วทีมข่าวเราตรวจสอบเนี่ยนะฮะว่าหมาเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตขวามือลองเปลี่ยนภาพอินเสิร์ตสักนิดหนึ่งไปดูไอ้ฝูงสุนัขเขาบอกว่าจริงๆแถวเนี้ยห่างจากบ้านน้องน่าจะมีประมาณ4ตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วตอนที่ทีมข่าวสำรวจเนี่ยเห็นบอกจะเจอบางตัว นี่ไหนดูสักนิดนี่ฮะ โอ้โหแล้วมีบ่อน้ำอีกนะแล้วถ้าเกิดเด็กหลุดออกไปไม่ตายเหรอฮะเนี่ย คืออย่างนี้คือวันนี้คุณผู้ชมครับทีมข่าวเนี่ยไปเจอกับเพื่อนข้างบ้านซึ่งเขาอ้างว่าเขาเป็นคนให้ข้าวหมาตัวสีขาวนี่เห็นไอ้ขาวใช่ไหมฮะ เราก็ถามบอกว่าแล้วอย่างเงี้ยเขาต้องรับผิดชอบไหมเขาบอกว่าเอาจริงหมาที่เห็นเนี่ย คือจริงๆมันมีทั้งหมด4ตัว
ใช่ค่ะ
มันจะมาอยู่อาศัยริมคลองส่วนไอ้ตัวขาวเนี่ยมันไม่เคยกัดใครเขากำลังบอกว่าเรื่องนี้จะไปโทษหมาก็ไม่ได้หรือไม่ว่าเด็กอาจจะปีนหน้าต่างออกมาเองใช่ไหมครับเมย์
ใช่ค่ะเพราะว่ามี4ตัวเนี่ยคุณลุงวินัยแกบอกแกเลี้ยงจริงๆแค่หมาสีขาวตัวเดียวเท่านั้นแล้วตัวนี้ไม่เคยกัดใครส่วนประตูรูหน้าต่างเด็กน่าจะออกได้นะเพราะว่าดูแล้วเด็กคนนี้มีพฤติกรรมซุกซนไม่กลัวอะไรชอบปีนป่ายเด็กน่าจะปีนออกมาได้ค่ะแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะทางด้านของคุณลุงวินัยบอกว่าพ่อของเด็กเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมงานกันแล้วเด็กก็อยู่กับพี่เลี้ยงแวะมาหาลูกบางครั้งเท่านั้นค่ะ มีเสียงของลุงวินัยอธิบายให้ฟังค่ะ
ข้างบ้านนี่ครับแต่ว่ามันเป็นหมาจรจัดมามันยังไงพวกผมก็ยังไม่รู้ ไม่รู้มันมาอย่างไง เด็กมันออกมาอย่างไงจากห้องนะครับ
แคบนิดเดียวเอง
ช่องครับเพราะว่าตัวมันเล็กมันผอมด้วยครับ
คือสามารถออกได้
ออกได้ครับมันไม่กลัวอะไรเลยครับทั้งกระสอบกระสีมันเหยียบหม้อไปหมดเลยมันนิสัยดีมากครับ แต่มันงอแงนิดนึงเพราะว่ามันยัง ตอนนี้มันยังกินนมอยู่นะเลี้ยงครับ อันหมาตัวสีขาวอ่ะผมเลี้ยงเองครับ
อันตัวนั้นมันอยู่
มันอยู่ในบ้าน
ลุงกำลังบอกว่าตัวขาวไม่น่าจะกัดเด็กพิเศษคนนี้กลับมาตรงนี้ครับผู้ชมฮะแน่นอนที่สุดก็คือพ่อกับแม่น้องบอกแยกทางกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาจ้างให้พี่เลี้ยงดูแลคำถามคือแล้วพี่เลี้ยงไปไหนทำไมเด็กออกไปบนถนนจนกระทั่งโดนหมาลุมกัดวันนี้เราเจอกับพี่เลี้ยงใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมฮะเด็กน่าจะตื่นขึ้นมาตี 3นะขอเปิดสภาพเด็กนี่ฮะเห็นบอกเด็กน่าจะปีนหน้าต่างตอนกลางดึกเลยนะเมย์
ใช่ค่ะเพราะว่าพี่เลี้ยงบอกว่าเอาน้องนอนตั้งแต่ตอน4
เฮ้ย
ทุ่มแล้วน้องก็หลับแล้วคุณพี่เลี้ยงก็หลับไปด้วยพอตี 3ได้ยินเสียงโทรศัพท์ก็เลยสะดุ้งตื่นอ้าวน้องไม่อยู่แล้วค่ะก็เลยรีบมองไปหาไม่เจอโทรตามเพื่อนให้มาช่วยกันแยกย้ายออกไปตามหาค่ะตอนแรกน่ะไม่เจอนะคะจนกระทั่งมีจังหวะสตาร์ทมอเตอร์ไซค์แสงไฟจากหน้ารถก็เลยทำให้มองเห็นน้องนอนสลบถูกหมาขย้ำอยู่ที่หน้าบ้าน
อ๋อ แสดงว่าตอนแรกเดินหากันในชุมชนจนกระทั่งมันมืดไม่เจอโอ้โหตายแล้วไม่งั้นเด็กโดนทิ้งทั้งคืนและหน้าต่างบานนี้แหละที่เราไปเจอเขาบอกน้องเปิดได้ด้วยเหรอ
มันมืดไม่เจอ ใช่ค่ะ คือน้องเป็นคนชอบปีนป่ายเห็นอะไรก็ปีนขึ้นหมดค่ะส่วนหน้าต่างช่องแคบที่บอกว่ามันแคบอยู่เพียงแค่15 นิ้วก็ไม่ทราบสาเหตุปกติเพราะจริงๆน้องเนี่ยไม่เคยยุ่งกับประตูหน้าต่างบานนี้เลยแต่ว่าตรงนี้มันชำรุดและเปิดออกยาก
อ้าว
คือพี่เลี้ยงก็เลยบอกว่ารู้สึกผิดที่ชะล่าใจเองค่ะเพราะปกติแล้วเนี่ยเขาจะปิดประตูล็อก2ชั้นอันนี้ก็ยอมรับว่าเป็นความผิดพลาดของตัวเองค่ะ
คืนนั้นนะคะคือหนูเอาน้องนอนตั้งแต่4 ทุ่มแล้วแล้วคืนนั้นตั้งแต่พอน้องนอนปุ๊บหนูก็นอนตามน้องไปเลยแล้วช่วงประมาณตี 3:30เนี่ยแหละค่ะคือโทรศัพท์หนูมันดังแจ้งเตือนมันดังก็เลยตื่นมา แล้วพอนี้ตื่นมาเห็นหน้าต่างว่ามันเปิดไปประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะก็เลยลองมองหาน้องทีนี้หาน้องไม่เจอก็เลยตังหงิดใจแล้วว่าน้องน่าจะหนีออกไป ทีนี้มันมีพี่คนนึงที่อยู่ในบ้านหนูก็เลยแบบไปเรียกเขาแบบช่วยตามหาน้องหน่อยน้องหายเขาก็แยกไปตามหาหน้าบ้านหนูออกไปดูหลังบ้านทีนี้ก็เดินวนกันอยู่พักนึงก็มีคนเขามาช่วยหาค่ะแล้วจังหวะที่กำลังจะสตาร์ทมอไซค์ออกไปดูข้างนอกทีนี้ไฟมันส่องไปเห็นว่าเขาอะนอนสลบก้มหน้าอยู่หน้าบ้าน ชอบปีนขึ้นที่สูงแบบปีนทุกที่เลยค่ะที่ปีนได้ปีนหมดเลยคืออันนี้หนูก็ไม่แน่ใจค่ะปกติเขาไม่เคยออกหรือไปยุ่งอะไรกับหน้าต่างตรงนี้เลยแล้วหน้าต่างมันก็ไม่ดีด้วยอะเปิดยากหนูก็ชะล่าใจเองว่าที่คิดว่าเขาก็เปิดไม่ได้เพราะประตูห้องเนี่ยคือจะล็อกกลอน2ชั้นเลยก็คิดว่าเขาคงออกไม่ได้แล้วทีนี้ก็พลาดไปออกทางหน้าต่างคือหนูเดิน
นี่ฮะเพราะฉะนั้นน้องปีนออกมาทางหน้าต่างนะครับคุณผู้ชมฮะอ้าว
ค่ะ
ก็ตอนนี้น้องปลอดภัยแล้วพ่อแม่เด็กไม่ได้ติดใจอะไรสำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้
ใช่ค่ะ